ทุกคนหนูเสียดายจังเลยอ่ะ อันนี้หนูมาอยู่อีกฝั่ง เมื่อกี้หนูนั่งอยู่ฝั่งนู้น นู่น แล้วนี่หนูเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยมันร่มรื่นมากอ่ะ หนูเสียดายมากเลยอ่ะ หนูถ่ายคลิปให้ทุกคน หนูพาทุกคนดูไม่ได้ แต่ว่า ก็ได้อยู่ มันได้แค่คลิปไง เดี๋ยวเราไปดูป้ายรถเมล์กันเนาะ คงไม่รออีฟานมาละ ตั้งสี่ทุ่ม ดูเป็ดกัน เฮ้ยมันเยอะมาก จะบอกว่ามันเยอะมาก This tree was planted สี่สิบปี โอ้ต้นนี้สี่สิบปี เมื่อกี้หนูไปโอบต้นไอ้นั้น เฮ้ยมันร่มรื่นมาก จะบอกว่ามันร่มรื่นมากพี่ๆค่ะ หนูอยากให้ทุกคนเห็นด้วยจังเลย แต่ว่ามัน มัน ได้แค่นี้จริงๆ อันนี้ก็เป็นหลังอำเภอ <laughs> ไม่ได้พบกันหน้าอำเภอนะ พบกันหลังอำเภอ หุยต้น อุ้ยหนูอิจฉา อยากมาบ่อยๆอ่ะ อยากจะมาบ่อยมากละ อันนี้คือฝั่งนู้น ฝั่งนู้นที่หนูนั่งอยู่ตรงนู้นตรงนั้นอะ ตรงต้นไม้อะ ดูเป็ดดิ เอาไปลาบสักตัวบ่ เอ้ยมีตัวขาวด้วย ตัวนี้ใหญ่มาก มีไข่กันไหมอะ โหคือต้นมะขามป้อมแท้ยายเอ้ย กี่คนโอบวะเนี่ย น่าจะสาม เพราะว่าเมื่อกี้หนูลองโอบอยู่ต้นหนึ่ง สิ เหมือนต้นมะขามป้อมเนาะ เฮ้ยดู อยากให้ทุกคนมาด้วย งวดหน้าก่อน งวดหน้าหนูจะพาทุกคนมาเล่นแบบ เป็นจริงเป็นจังอะ เออ แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจะเคลียร์ กาบกาบ อันนี้รากต้นไม้นะทุกคน รากต้นไม้ ร่มรื่นอ่ะเนาะ ร่มรื่นจริงๆ สวยไหม สวยมาก น่ามาปิกนิกมาก น่ามานอนอ่ะ นู่นตรงกลุ่มนั้นก็คือมีผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่เขานั่งแบบ ดื่มอยู่หนูก็ไม่กล้านี่เขา เขาแซวอยู่นะ <laughs> แต่ไม่กล้า มันนี่อะไรอ่ะ แสดงว่ามีคนผูกพันกับต้นนี้แน่เลย เนาะ สวัสดีนะคะ เหมือนต้นมะขามป้อมมาก นู่นพระอาทิตย์ ตรงนี้เป็นอำเภออำเภอค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูน้ำพุเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะหนูขอโทษที่แบบว่า หนูไม่สามารถคือทำคลิปให้ ไม่สามารถไลฟ์สดให้ทุกคนดูได้อะ เมื่อหนูจะไปนั่งที่คาเฟ่ดีวะ ไปนั่งคาเฟ่รออีฟานสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเหรอ เออก็ได้มั้ย